Hi! Hello everybody, hello all my cute students. Welcome back to All in Class Online again with Unit 5 Good Health by Teacher Waii นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในรูปแบบของการเรียนออนไลน์แล้วก็ on hand ผสมผสานกัน น่าเสียดายที่เราไม่ได้เจอกันในสถานการณ์ที่ได้เผชิญหน้ากันหรือว่ารูปแบบของ on site นะคะ ซึ่งก็ต้องเป็นการรักษาสุขภาพของนักเรียนเป็นหลักนะ ถ้ายังไงนะคะ ก็อยากให้นักเรียนเคร่งครัดนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้มากๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับมาเจอกันในรูปแบบออนไซต์เร็วๆ เพราะว่าคุณครูเนี่ยมีกิจกรรมเกมรอนักเรียนเยอะแยะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะยังเรียนในรูปแบบของออนไลน์ on hand ไปก่อน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะกลับมากับ Unit 5 อีกครั้ง เพราะว่ายังไม่จบบทเรียนนะคะ Unit 5 ของเราในครั้งนี้นะคะ จะเริ่มกันด้วย exercise activities นะคะ ก็คือกิจกรรมการออกกำลังกายนั่นเอง ซึ่งในบทนี้นะคะจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะคะ นักเรียนก็จะมาเริ่มกันด้วยที่นักเรียนจะต้องเตรียมหนังสือ Student Book นะคะขึ้นมาพร้อมกับเปิดไปที่ page number 40 นะคะ page number 40 ก็จะเจอกับ Healthy Children นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มเด็กๆที่กำลังทำกิจกรรม exercise กันอยู่นะคะ นักเรียนเจอหรือยัง เปิดไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้นะคะเราเรียนไปพร้อมกัน ถ้าเกิดนักเรียนเผลอวอกแวกนะคะ หันซ้ายหันขวาทีเดียวเนี่ย สมาธิกระเจิงเลย ถือว่าเตือนแล้วนะ <laughs> I'm warning you โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากในรูปเนี่ย เดี๋ยวนักเรียนมาดูรูปกันก่อน นักเรียนจะเห็นว่าจะมีกลุ่มเด็กๆนะคะ ที่กำลัง exercise กันอยู่ เห็นไหมคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะมีบทบรรยายเกี่ยวกับว่าเด็กพวกนี้นะคะทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ Okay, so let's start with the first sentence. เขาจะบอกนะคะว่า There are many children at a small park. There are many children at a small park. ก็คือมีเด็กๆหลายคนนะคะ อย่างที่นักเรียนเห็นเลย เขากำลังอยู่ที่สวนสาธารณะเล็กๆ สวนนี้นะคะนักเรียน โอเค และนักเรียนดูที่ประโยคที่คุณครูได้ไฮไลท์เป็นสีเขียวนี้นะคะ ก็จะมี Tim and his friends are jogging. Tim and his friends are jogging ก็คือทิมแล้วก็เพื่อนๆของเขานะคะกำลังทำการ jogging jogging นะคะ J O G G I N G ก็คือการวิ่งเหยาะๆนั่นเองนะคะ นักเรียนไม่ได้ถึงกับวิ่งโดยการใช้แรงนะคะ แล้วก็ไม่ได้ช้าถึงขนาดที่เราจะเดินธรรมดานะคะ เขาเรียกว่า jogging ก็คือการวิ่งเหยาะๆนะคะ เพื่อเป็นการ save แรงนะคะ เวลาที่เราไปวิ่งนะคะ เราก็จะเริ่มจากการ jogging ก็คือการวิ่งช้าๆก่อนใช่ไหม ถ้าเราวิ่งเร็วเกินไปนะคะ จะทำให้หัวใจเนี่ยสูบฉีดเลือดนะคะ ก็ทำให้นักเรียนเป็นยังไง เหนื่อยง่ายช็อกเลยอ่ะ ก็จะวิ่งได้ไม่นานนะคะนักเรียน โอเค จากประโยคที่2นี้นะคะ ก็คือ Tim and his friends are jogging ทิมแล้วก็เพื่อนของเขากำลังวิ่ง jogging กันอยู่นั่นเอง ต่อไปไปที่ไฮไลท์สีฟ้านะคะ นักเรียนเห็นไหม ไฮไลท์สีฟ้า Vinay and Peter are running. Vinay and Peter are running. What does this mean? ก็คือวินัยและ Peter กำลังทำอะไรคะ Running Running ก็คือ เก่งมากค่ะ running ก็คือการวิ่งนะคะ อันนี้ก็คือวิ่งแบบเต็มสปีดเลย running R U N N I N G R U N N I N G running running ก็คือการวิ่งนะคะนักเรียน โอเค Next to Lucy Lucy นะคะ เห็นไหมคะ ไฮไลท์สีม่วงนะคะ Lucy is riding a bike around the park. Lucy is riding a bike around the park. ก็คือ Lucy นะคะกำลังปั่นจักรยาน riding a bike riding a bike ปั่นจักรยาน around the park นะคะ ก็คือ Lucy เนี่ยกำลังปั่นจักรยานรอบๆสวนสาธารณะแห่งนี้นั่นเองค่ะ คำไหนคะ แปลว่าปั่นหรือขี่ riding นะคะ เก่งมาก R I D I N G R I D I N G riding riding a bike นะคะ a bike ก็คือจักรยานหนึ่งคันนะคะนักเรียน riding a bike ก็คือ Lucy เนี่ยปั่นจักรยานหนึ่งคันนะคะ ไปรอบๆสวนสาธารณะเลย โอเคนะ นักเรียนเห็นลุยซี่ในรูปภาพหรือยัง ครูว่าต้องเห็นแล้วแหละ มีคนเดียวเท่านั้นที่กำลังปั่นจักรยานอยู่นะคะ โอเคค่ะนักเรียน Let's next to the next persons ก็คือใครเอ่ย โอ้ไม่ person แล้วนี่ต้องเป็น people แล้วนะคะ เพราะว่ามี two girls ที่กำลัง jumping ropes อยู่ ดูที่ไฮไลท์สีส้มๆของคุณครูนะคะ ไฮไลท์สีส้มๆ ประโยคนี้นะคะอ่านว่า Jane and Mary are jumping ropes. Jane and Mary are jumping ropes. ก็คือเจนและก็ Mary กำลัง jumping ropes ก็คือกระโดดเชือกนั่นเองนะคะ ไหนใครเคยกระโดดเชือกบ้าง ครูว่าหลังหน้าจอนี้ต้องมีคนยกมือแน่ๆ jumping ropes นะคะ ก็คือการกระโดดเชือกนะคะ เจนแล้วก็แมรี่มีคนกี่คนคะ ที่ครูบอกไปข้างต้น two girls ก็คือ 2 คนนะคะ มี 2 คน Jane and Mary กำลังกระโดดเชือก กระโดดเชือกนะคะ jumping ropes jumping ropes jumping ropes ที่ ropes นะคะ เติม s ก็คือมีบุคคล 2 คนนะคะกำลังใช้เชือกกระโดดเนี่ย2อันใช่ไหมก็เลยเติม s ลงไปนะคะ jumping ropes เจนแล้วก็แมรี่กำลัง jumping ropes กระโดดเชือกกันอยู่นะคะ โอเค แล้วก็ let's next to the final sentence นะคะ ก็คือประโยคสุดท้ายของเราในวันนี้ They are healthy. They are healthy. Healthy นะคะ healthy H E A L T H Y healthy ก็คือสุขภาพดีนั่นเอง สุขภาพดีนะคะ healthy. I am healthy. ฉันสุขภาพดี You are healthy. คุณสุขภาพดีเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะนักเรียนสำหรับหน้า 40 นะคะ ใครไม่ทันเดี๋ยวค่อย replay อีกรอบหนึ่งได้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ โดยที่วันนี้คุณครูจะมีกิจกรรมจาก Workbook ให้นักเรียนลองทำนะคะ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ ในกิจกรรม Workbook นะคะ page number 50 50 นะคะ Workbook page number 50 ตอนนี้รอเพื่อนๆที่กำลังควานหา Workbook อยู่นะคะ หรือใครมีพร้อมแล้วเราเปิดไปพร้อมคุณครูเลยก็คือหน้า 50 นะคะ 50 ของเรานั่นเอง เราจะเจอ activities นะคะ อยู่ 2 ข้อก็คือข้อ 8 แล้วก็ข้อ 9 นะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลย โอเค เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 8 นะคะ ข้อ 8 ใหญ่ ข้อ 8 ใหญ่นักเรียนเห็นหรือยัง ข้อ 8 ใหญ่ของเรานะคะ จะเป็นการเติมคำนะคะ แต่ว่าคุณครูเอามานำเสนอในรูปแบบของ multiple choice ก็คือ เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันนะคะว่าเอา choice ไหนคำตอบไหนดี แล้วพอนักเรียนได้คำตอบจากคุณครูแล้วเนี่ย ก็ให้นักเรียน writing ลงไปในโน้ตบุ๊กของนักเรียนนะคะ ที่เป็นช่องให้เราเติมคำตอบนั่นเอง โอเคไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ของข้อ 8 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่า Three boys are three boys are ก็คือเขาทำอะไรเอ่ย Three boys are ที่เราอ่านมาจากหน้า 40 ในหนังสือเรียนเมื่อกี้ เด็กผู้ชาย 3 คน นักเรียนเห็นไหมคะ เห็นรูปเด็กผู้ชาย 3 คนไหม ที่อยู่ในหน้า 40 ในหนังสือเรียนของนักเรียนที่เราพาอ่านกันเมื่อกี้ เด็กผู้ชาย 3 คนนะคะทำอะไรเอ่ย เขากำลัง running หรือ jogging เขากำลัง jogging นะคะกำลัง jogging นั่นเองเห็นไหม เด็กผู้ชาย 3 คนกำลัง jogging ก็คือ Tim and his friends นะคะ Tim แล้วก็เพื่อนๆของเขาเนี่ย are jogging เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ตอบ jogging นะคะ ให้นักเรียน writing ลงไปนะคะ on your notebook number 50 นะคะ เขียนลงไปในข้อที่ 1 ของหน้า 50 ของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเร่งความเร็วไปที่ข้อที่ 2 ก่อนเลย เพราะว่าถ้าไม่ทันจะย้อนกลับมาดูได้เรื่อยๆนะคะนักเรียน ข้อที่ 2 นะคะ เขาบอกว่า two girls are จุดๆๆเด็กผู้หญิง 2 คนกำลังทำอะไรคะ ระหว่าง walking or jumping rope นักเรียนตอบว่า ติ๊ง jumping rope jumping rope นะคะ เพราะว่าเด็กผู้หญิง 2 คนนี้กำลังกระโดดเชือกอยู่จากที่เห็นในหนังสือเรียนหน้า 40 นะคะ Jane and Mary are jumping ropes เห็นไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเขียนว่า jumping rope ลงไปนะคะ ต่อไปจะแอบเป็นแบบ medium level นะคะ round 2 ก็คือจะยากขึ้นมานิดนึง เป็นยังไงนะไปดูกัน จะยังอยู่ในข้อ 8 นะคะ จะยังอยู่ในข้อ 8 ใหญ่อยู่ แต่เป็นข้อที่ 3 เล็กนะคะ ก็จะมีช้อยเพิ่มขึ้นมาให้เลือกนะคะ เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวดูไปพร้อมกับคุณครูเลย ข้อที่ 3 นี้เขาบอกว่าจุดๆ is riding a bike จุดๆ is riding a bike ก็คืออะไรคะ มีคนคนหนึ่งเนี่ยกำลังปั่นจักรยานอยู่ในสวน ซึ่งประโยคที่เราอ่านในหน้า 40 เมื่อตะกี้เนี่ย ก่อนหน้านี้คือใครเอ่ยที่กำลังปั่นจักรยานอยู่ในสวนสาธารณะคะ ใครเอ่ย ทิมหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นรูซี่ หรือว่าจะเป็นวินัย หรือว่าแมรี่ ข้อนี้นะคะ ก็ต้องเป็น ลูซี่นั่นเอง Lucy is riding a bike around the park. ลูซี่เนี่ยกำลังปั่นจักรยานนะคะ ไปรอบๆสวนสาธารณะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 3 ของเราต้องตอบว่า ลูซี่นะคะนักเรียน โอเค ต่อไป next to number 4 ข้อที่ 4 นะคะ จุดจุดจุด are running จุดจุดจุด are running ใครเอ่ยที่กำลังวิ่งอยู่นะคะในสวน จะเป็นทิม ลูซี่ วินัย and Peter or Mary and Jane เป็นใครกันเอ่ยที่กำลังวิ่งอยู่ในสวน ที่นักเรียนเห็นภาพเมื่อก่อนหน้านี้ในหน้า 40 ในหนังสือเรียน นักเรียนเห็นภาพใครเอ่ยที่คุณครูพาอ่าน ใครนะ ใครเอ่ย คนนั้นก็คือ วินัย and Peter are running วินัย and Peter นั่นเองนะคะ ที่กำลังวิ่งอยู่ในสวนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 4 นี้นักเรียนต้องตอบว่าวินัย and Peter นะคะ เขียนลงไปได้เลย ต่อไปนะคะเป็นข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายของข้อ 8 ใหญ่แล้วนะคะ ข้อที่ 5 เนี่ยจะอยู่ในประโยคสุดท้ายของsentence เรื่องราวทั้งหมดที่เราได้อ่านในหน้า 40 เลยนะคะ ประโยคสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า they are จุดจุดจุด they are จุดจุดจุด healthy หรือว่า unhealthy กันแน่ พวกเขาเนี่ยสุขภาพดีหรือว่าสุขภาพไม่ดี ฮะ เด็กๆที่กำลังออกกำลังกายอยู่ พวกเขาเนี่ยจะต้องสุขภาพดีนั่นเองก็คือ healthy นะคะ healthy they are healthy they are healthy ให้นักเรียนเขียน healthy นะคะลงไปนะคะในข้อที่ 5 นะคะ โอเคไหม ถ้าไม่ทันข้อที่ 1 ค่อยๆย้อนดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียน ใจเย็นๆช้าๆเนาะ โอเค เรามาเข้าสู่มหากาพย์ของการทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่อยู่ในเลเวลของ difficult level นะคะ round 3 แล้วนักเรียน round 3 นะคะ ก็จะอยู่ในข้อที่ 9 นักเรียนขยับสายตาลงมานิดนึง ข้อที่ 9 นะคะของนักเรียน จะเป็นการ do the crossword do the crossword นะคะ ตัวนี้จะต้องให้นักเรียนนะคะ writing alphabet letter นะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมที่เขามีไว้ให้นะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้จำลองช่องสี่เหลี่ยมนี้ไว้บนหน้าจอของนักเรียนแล้วนะคะ ดูตามคุณครูไปได้เลย คุณครูจะพานักเรียนเริ่มทำที่ในส่วนของ across ก่อน across นะคะ A C R O S S นะคะ ก็คือในส่วนของแนวนอน ข้อที่อยู่ในแนวนอนนะคะ ข้อที่อยู่ในแนวนอนเป็นยังไงคะนักเรียน ก็คือเขียนในแนวนอนไม่ใช่แนวตั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของข้อที่ 1 ก่อน ข้อที่ 1 แนวนอนนักเรียนดูช้าๆนะคะ ขยับสายตาไปที่ across นะคะ แล้วดูข้อที่ 1 ของนักเรียน ข้อที่ 1 ของนักเรียนและคุณครูเป็นรูปของคนกำลังกระโดดเชือก เพราะฉะนั้นแล้วคนกำลังกระโดดเชือกนะคะในภาษาอังกฤษที่เราเรียนมาเมื่อกี้เนี่ยเองนะคะ just ไม่ถึง minute อะแป๊บเดียวนะคะนักเรียน คนกำลังกระโดดเชือกเมื่อกี้นี้จะต้องพูดว่าไงเอ่ย จะต้องพูดว่าไงคะ jump อะไร jump jump rope นั่นเอง jump rope หรือว่า jumping rope นะคะ ก็แปลว่ากำลังกระโดดเชือก ส่วน jump rope ก็คือกระโดดเชือกเท่านั้นนะคะไม่ได้เติม ing ข้อที่ 1 เราก็จะตอบไปแบบนี้เลยนักเรียนดู แล้วก็ลองเติมตามคุณครูดูนะคะ โอเค ให้เวลา one two three โอเค next to number two ของ across นะคะ ข้อที่ 2 ของแนวนอนนะคะ ก็จะเป็นเด็กกำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังวิ่งอยู่นะคะ หรือในรูปของนักเรียนจะเป็นเด็กผู้ชายเนาะที่วิ่งอยู่ ฉะนั้นแล้วนะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนเห็นข้อที่ 2 หมายเลข 2 ในช่องหรือยังคะ ที่เป็นแนวนอนนะคะ มีช่องว่างอยู่ 3 ช่องในหมายเลข 2 นะคะ ที่เป็นแนวนอนนะ อย่าไปดูแนวตั้งนะ ดูแนวนอนนะ โอเควิ่งในภาษาอังกฤษของเราก็คือ run นั่นเองนะคะ run โอเค run นะคะนักเรียน เติมลงไปนะคะ adding ลงไปต่อไปข้อที่ 3 แนวนอนนะคะ ข้อที่ 3 แนวนอน จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะกำลังเดินอยู่ เดินในที่นี้นะคะ ไม่ได้มีในหนังสือเรียนเนาะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะ adding เข้าไปใหม่ก็คือคำว่า walk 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 นะคะ ก็คือการเดินนะคะ เดินปกติ W A L K walk เดินนะคะนักเรียน เป็นไงคะ เติมได้ไหม นักเรียนเห็นข้อที่ 3 ที่เป็นแนวนอนของนักเรียนไหมคะ อยู่เดี่ยวๆเลย อาจจะดูยากนิดนึงในแบบฝึกหัดนะคะ แต่ถ้าเห็นแล้วเนี่ยเติมตามคุณครูได้เลยในจอกับในแบบฝึกหัดอาจจะไม่เหมือนกันมากนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นแล้วก็สังเกตมันอาจจะเยื้องกันนิดหน่อยนะคะไม่มาก ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆก็รบกวนช่วยน้องๆดูอีกทีนึงด้วยนะคะ โอเค เราไปต่อกันข้อที่ 4 แนวนอนนะคะ ข้อที่ 4 แนวนอนเป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่าคนกำลังออกกำลังกาย ส่วนในหนังสือเรียนของนักเรียนจะเป็นรูปเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังยกแขน โยกซ้ายโยกขวานะคะ ก็เป็นกิจกรรมการออกกำลังกาย หรือในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า exercise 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 นะคะ หรือว่าการออกกำลังกายนั่นเอง E X E R C I S E exercise นะคะ นักเรียนเติมลงไปตามคุณครูได้เลย ไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนจะได้ทันช้าๆเนาะ ช้าดีไหม <laughs> หรือใครได้แล้วก็ skip เลยเนาะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวย้อนกลับมาดูใหม่นะคะ ข้อที่ 5 นะคะ เป็นผู้ชายนะคะกำลังเบ่งกล้ามเลยทีเดียวนะคะ <laughs> เบ่งกล้ามในที่นี้ก็จะหมายถึงสุขภาพดี ซึ่งในภาษาอังกฤษสุขภาพดีจะต้องพูดว่า health อะไรคะ healthy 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 นะคะ healthy ตัวนี้จะแปลว่าสุขภาพดีนั่นเองนะคะ H E A L T H Y healthy healthy โอเค เติมตามคุณครูได้เลยนะ ก็จะเสร็จแล้วสำหรับในส่วนของแนวนอนนะคะ หรือว่า across นั่นเอง ต่อไปนะคะนักเรียนขยับสายตาลงมานิดนึง จะเป็นในส่วนของ down down ก็คือแนวตั้งนะคะ จะเป็นในข้อของแนวตั้ง ซึ่งมาเริ่มกันที่ข้อ 1 แนวตั้งของเราเลย ข้อ 1 แนวตั้งนะคะ จะเป็นการวิ่งแบบเหยาะๆวิ่งแบบเหยาะๆในภาษาอังกฤษก็คืออะไรคะ jog นั่นเอง jog นะคะ นักเรียนดูเลยคุณครูเติมเอาไว้ให้แล้วในหน้าจอของนักเรียนนะคะ ค่อยๆเติมลงไปตามคุณครูได้เลย jog นะคะ คือการวิ่งเหยาะๆนะคะกำลังวิ่งเหยาะๆจะพูดว่า jogging jogging ก็คือวิ่งเหยาะๆแต่ถ้าวิ่งปกติก็จะ jog นะคะ jog โอเค let's next to number 6 นะคะ ข้อที่ 6 นะคะ จะเป็นรูปของสวนสาธารณะ สวนสาธารณะนะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า park park นักเรียนเห็นข้อที่ 6 ที่อยู่ในแบบฝึกหัดของนักเรียนหรือยัง ข้อที่ 6 นั้นจะเป็นแนวตั้งนะคะ แนวตั้งลงมา เห็นไหม เห็นหมายเลข 6 ไหมคะ เห็นแล้วเติมตามคุณครูได้เลยนะ โอเค so let's next to the final round. Final number ก็คือ number 7 7 นะคะ เป็นเด็กกำลังปั่นจักรยานอยู่นะคะ ปั่นจักรยานหรือขี่จักรยานในที่นี้ของเรา ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า ride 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 หรือว่า riding นะคะ ride เนี่ยจะหมายถึงการปั่นขี่นะคะ ส่วน riding ก็คือเรากำลังปั่นกำลังขี่อยู่นั่นเองนะคะแต่ในที่นี้จะเป็น ride เฉยๆเนาะ ให้นักเรียน adding ตามคุณครูได้เลย โอเคนะ ใครไม่ทันให้นักเรียนกด replay ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่อยๆย้อนดูใหม่นะ โอเค So that's it for today. Thank you for playing all the game for round 1, round 2 and round 3. You did it great. You are the best. เก่งมากๆนะคะนักเรียน So สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีแบบฝึกหัดเพียงแค่หน้าเดียวก็คือหน้าที่ 50 เท่านั้นนะคะ ถ้านักเรียนตามไม่ทัน ก็ให้ย้อนกลับไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนใครทันแล้วเนี่ยเก่งมากๆนะคะ สามารถทบทวนได้อีกรอบด้วยนะ Okay, so for today you guys did it so well done, excellent. I wanna give you 5 stars. <laughs> อยากให้ 5 ดาวเลยนะคะ ถ้าเราเจอกันในรูปแบบออนไซต์เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนรีวิวกันอีกรอบหนึ่ง ส่วนตอนนี้นะคะก็ไม่เป็นไร ถ้าเรียนโฟกัสไปพร้อมกับคุณครูนะคะ อาจจะช้าบ้างไม่ทันใจ ก็ให้นักเรียนกดปรับความเร็วคลิปได้นะคะ หรือถ้าเกิดเร็วไปไม่ทันก็รีเพย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเจอกันใหม่ในรอบหน้าว่าจะมี แบบฝึกหัดอะไรที่คุณครูจะมาพาทำอีกครั้งนะคะ แล้วก็คำศัพท์อะไรที่เราจะมารีวิวกันอีกครั้ง โอเค So that's it for today. See you guys next time. Bye bye. Take care yourself. See ya.